รองสามัญและก็สามัญรุ่นใหญ่สุดครับ BBL แล้วก็ ไกลกังวล ตามนโยบายของผู้อำนวยการเขต เพราะฉะนั้นกิจกรรมลูกเสือของเราก็เลย อาจ
กองกลับหลังหัน
มา มือซ้ายนะครับก็ถือหมวก จนกระทั่งจบเพลง หลังจากนั้น
ชื่อเพลงอะไรนะเพลงการลูกเสือ
โม ธัมมัง นะมัสสามิ ครับ สุป
ติดตามนะครับ
รัตนมาศ ผู้ช่วยผู้ตรวจการประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้นำพี่น้องผู้กำกับลูกเสือจำนวน 52 คน ลูกเสือ 450 คน เนตรนารี 375 คน รวมทั้งสิ้น 871 คนเข้าร่วมประกอบพิธีถวายราชสดุดีบัดนี้พร้อมแล้วครับ
พุทธศักราช 2557 เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ผู้ชาวลูกเสือที่มาชุมนุมในวันนี้ ได้พร้อมใจกันถวายราชสดุดีแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน เพื่อน้อมมีลูกเสือที่เข้าร่วมพิธี กลุ่มลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่จำนวน 111 คน กลุ่มลูกเสือเนตรนารีสามัญ 537 คน กลุ่มลูกเสือเนตรนารีสำรอง 35 คน รวมทั้งสิ้น 683 คน ผู้กำกับลูกเสือ หัวรัชกาลที่ 6 ถวายราชสดุดีและกล่าวให้โอวาทแก่ลูกเสือต่อไป
พี่น้องลูกเสือทั้งหมดตุ้ง
พวกเราล้วนชื่นบานทุกกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของพีรราช พนมองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัค
สดุดี
พวกเราจะรักรวมกัน
ทัด
ผูกสัมพันธ์ตลอดกาล มีจรรยา
ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสัก วุฒิไกล ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบศพสมัยไทยถวยราชไม่คลาดเนย ลูกเสือทั้งหมด ขวานะครับ ได้กล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในลำดับต่อไปขอกราบเชิญที่โพเดียมนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามด้วยนะครับ
ผู้บังคับชาลูกเสือ และพี่น้องลูกเสือทุกท่าน วันนี้ เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าพระองค์ได้เสด็จสวรรคตล่วงเลยมาเป็นเวลานานแล้วก็ตาม แต่พระราชกรณียกิจของพระองค์ ทรงเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาตินานับประการ จนตราบเท่าทุกวันนี้ โดยเฉพาะกิจการลูกเสือ พระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำเนิด และทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ ให้เจริญรุ่งเรือง เป็นมรดกตกทอดมาถึงพวกเราในวันนี้ การที่พวกเรา ได้มาถือว่าเป็นการบูชาอันสูงสุด พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ ดังนี้ ประการที่หนึ่ง ด้านการปกครอง ทรงตั้งกระทรวงทหารเรือ กระทรวงคมนาคม ทรงรวมมณฑลหลายมณฑลเป็นภาค ทรงสร้างนครจำลองดุสิตธานีชบัญญัติ ประถมศึกษา ทรงตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โรงเรียนเพาะช่าง โรงเรียนพาณิชยการ โรงเรียน ระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ทรงตัดสินพระทัย เข้าร่วมกับ และได้รับเชิญเข้าเป็นสมาชิก ใหม่ จนได้รับการยกย่องว่า
แจ่มใส ใฝ่ใจรักไทยยืนนาน